สวัสดีครับพบกับผมเคียวคุสิกไทยครับ
สวัสดีครับผมจิมอะคูสติกไทยครับ
อยู่กับพวกเรานะครับกับช่วง108 review โดย AcousticThai.Net เว็บไซต์สื่อกลางสำหรับผู้รักกีตาร์โปร่งครับ
วันนี้ผมกับคุณเขี้ยวพาทุกท่านมาที่ Lucky Music นะครับที่นี่เป็นผู้นำเข้าและก็เป็นตัวแทนจำหน่ายกีตาร์แบรนด์ดังนะครับเรียกว่า
ครับ
ดังต่อเนื่องตลอดกระแสไม่เคยตกเลยก็คือ
ครับ
Veelah วันนี้ขอแนะนำท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับเป็น Veelah รุ่น V2
ครับ
ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งวางขายในปี 2562 วันนี้เรา on air กันในเดือนมกรานะ
ครับ
เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นแฟน Veelah อยู่แล้วหรืออาจจะเพิ่งรู้จักแนะนำเลยต้องมาลองรุ่นนี้นะครับ V2 รุ่นใหม่ล่าสุดเดี๋ยวให้คุณเขี้ยวอธิบายรายละเอียดให้ฟัง
โอ้โหสวยจริงๆพี่นะฮะตัวนี้สวยจริงๆตัวนี้เป็น
ครับ
Top Solid ครับ V2 เป็นทรง GA ก็
โชว์นิดหนึ่ง
สำหรับผมนี่ก็เป็นแนว modern กีตาร์นะทรง GA ถ้าพูดถึงแล้วก็เล่นง่าย
นะครับ จะสังเกตว่าถ้าคุณเขี้ยวตั้งตรง
สบาย
เอวเนี่ยมันจะคอด
ครับ
รับกับสัดส่วนได้ดี
โอ้โหสวยงาม
นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเงี้ยโอ้โหโอบเล่นสบายเลยหรือคนที่รูปร่างไม่ใหญ่มากเกินไปหรือคนที่ต้องการกีตาร์เสียงที่มันค่อนข้างจะสว่างหน่อยแล้วก็ bright เยอะๆ
ครับ
นะครับทรงนี้ตอบสนองได้ดีเลยนะครับก่อนจะไปเรื่องสเปคเมื่อกี้คุณเขี้ยวบอกไปแล้วว่าเป็น top solid
ถูกต้อง
นะครับผมบอกราคาเลย
ครับ
นะครับราคานะครับ 8,900 บาท
โอ้โห
แต่ มีโปรโมชั่นอีก 10%
ลดอีก 10% ครับ
ลองไปคำนวณดูนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็น
โอ้โห
top solid ที่เมื่อกี้ได้ลองเสียงแล้วก็ลอง feeling ของมันดูงานประกอบทุกอย่างแล้วคุ้มค่ามาก
คุ้มครับ
น่าสนใจมากเลยอ่ะคุณเขี้ยว
โอเคเริ่มจาก Headstock ครับก็เป็นสไตล์ของ
สเปค
Veelah เขาเลยแล้วก็โลโก้เป็น abalone นะครับเป็นตัวเขียนแบบนี้เลยนะครับด้านหลังครับลูกบิดครับผมเป็นสไตล์วินเทจ Open Gear ให้เห็นเฟืองกันแบบนี้เลย
ครับ
แล้วก็มีปักคำว่า Veelah ไว้ด้วยเป็นสีเงินครับ นะฮะตรงนี้ก็คือสายที่ให้มาเป็น Eraser nut กับ saddle ครับ เป็น New Bone Graph Tech
บอกท่านผู้ชมนิดหนึ่งสายเลเซอร์นี่คือสายที่เกรดที่พรีเมียมสุดแล้ว
ถูกต้อง
จัดชุดใหญ่เลยแล้วก็
ถูกต้อง
วัสดุที่เอามาเป็นพลิกนิดหนึ่งที่เป็น
nut กับ saddle
saddle แล้วก็ nut ก็เป็นวัสดุอย่างดีเลยจากค่ายดังเลยแบรนด์ระดับโลกเลยก็คือ Graphtec
ได้
เพราะฉะนั้นเรียกว่าทั้งสายทั้งองค์ประกอบที่ประกอบมาให้เนี่ย คัดแบบ หัวกะทิให้หมด
ถูกต้องนะครับ
นะครับต่อเนื่อง
fingerboard กับ bridge ครับรุ่นใหม่นี่เขาบอกว่าใช้ไม้ Perforo นะครับก็เมื่อก่อนจะเป็น Indian Rosewood
ครับ
แต่ว่ายุคใหม่นี่เปลี่ยนและเป็นไม้ Perforo นะครับ
โอเคต่อไป
ด้านหลังคอเป็นมะฮอกกานีครับเคลือบเงาเลยแล้วก็มีนี่ที่ใส่สายสะพายให้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ที่ผมชอบมากเลยด้านหน้าครับพี่จิมครับดูนี่เลย rosette ครับ เพราะหน้าเนี่ยเป็น top solid Sitka spruce แล้วก็มี rosette สวยงามครับพี่เป็นลายไม้ตัดกันเลย
เขาเรียกว่าเป็นแบบตกแต่งแบบ exotic
เออ
คือมันมีความหลากหลายมีอะไรโอ้โหเนี่ยสวยสวยงามมาก
ได้ เดี๋ยวจะซูมกันให้ดูอีกทีตรงนี้สวยมากครับ
แนะนำว่าให้ซื้อกีตาร์ที่เป็น top solid ก่อน
อือฮึ
นะครับ วันนี้กีตาร์เสียงดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพอเล่นไปต่อเนื่องสัก 6 เดือนหรือ 1 ปี แล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเสียงมันก็จะแบบพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับเวลานะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายว่าไม้
ครับ
solid เนี่ยมันพัฒนาตัวเองได้
ครับ
ผ่านการเล่นของเรา
แต่ต้องเล่น
เพราะฉะนั้น
นะครับ
ท่านจะสนุกกับการได้ฟังเสียงกีตาร์ที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในทุกๆระยะที่ผ่านไป
ถูกต้อง ครับ
นะครับ นี่คือจุดเด่นของไม้หน้าที่เป็น top solid
ครับ
นะครับ แล้วก็สังเกตถ้ากล้องซูมตอนนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นก็คือจะเห็นว่าเกนเนี่ยเป็นไงคุณเขี้ยว
ลายไม้เนาะ โอ้โห
นะครับ ทั้งแนวขวางทั้งแนวดิ่งแนวตรงเนี่ย ถือว่าโอ้โหเกนดีมากกับราคานี้ถือว่าดีมากๆนะครับ
โอ้โหกับราคาที่ได้แบบนี้นี่พี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับด้านหลังครับพี่ครับ
ใช่ ไม้สวยมาก
back side เป็นลามิเนตมะฮอกกานี
ถ้าเป็นมะฮอกกานีเนี่ยมันจะอมทอง แบบน้ำตาลอ่อนนะ
ใช่
เวลาสะท้อนกับไฟอย่างเงี้ยโอ้โหสวยงามนะ
ใช่แล้วก็เดิน
จะเห็นลายไม้
binding รอบตัวด้วยไม้เหมือนกันนะครับรอบนี่เลยนะครับนะฮะโอ้สวยงามครับพี่ครับแล้วส่วนงานเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้ผมก็นั่งดูว่ารอยตรงรอยต่อการเก็บเฟดนี่ก็ไม่รู้จะติอะไรละครับกับราคานี้ถือว่าผ่านมากๆเลยครับพี่
ครับ ครับ โอเคก็
นะฮะแล้วแถมกระเป๋าให้ด้วย
เอาแถมกระเป๋าด้วยโอเค
ครับ
ก็ โดยสรุปนะกีตาร์ทรงนี้ก่อนที่จะไปฟังเสียงนะก็คือ ท่านที่หนึ่งเลยนะ
ครับ
ต้องการกีตาร์ที่เล่นแล้วรู้สึกว่าโอบได้เข้าตัว
นี่ข้างนี้ข้างนี้
มีความกระชับโอบง่าย
ครับ ครับ
แล้วก็สัดส่วนชายเว้า body มันเนี่ยเข้ากับตัวเราได้ดี การเล่นเนี่ยท่านจะไม่ค่อยรู้สึกเมื่อย
ครับ
จะรู้สึกสบาย
ครับ
นะครับ ไม่ว่าท่านจะรูปร่างใหญ่รูปร่างเล็ก จะเป็นผู้หญิงนะ ทรงเนี้ยค่อนข้างตอบสนองได้ดีเลย
อือฮึ
นะครับ เป็นทรงแนวสมัยใหม่เขาเรียกว่าแนวแบบ modern นิดนึงนะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องเสียง ท่านที่ชอบกีตาร์เสียงกังวานเป็นหลัก bright ๆหน่อยสว่างๆหน่อยเบสไม่ต้องหนามากแต่ขอให้
ครับ
bright ๆหน่อยนะครับ ต้องทรง GA เลยนะครับ แล้วก็ตีคอร์ดก็ดี finger picking ก็โอ้โหชัดมาก ไม่ต้องเล่นด้วยกำลังเยอะๆ
ครับ
นิ้วแบบแค่ picking เบาๆก็ออกแล้ว